ติดป้ายแล้วเห็นยัง ขอเชิญร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่า สามัคคีณที่พักสงฆ์ จำปาดงเหนือ วันที่สิบหกคือวันนี้นะตั้งกองผ้าป่านะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดถวายผ้าป่า ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทอดผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาการเปลี่ยนโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โอ้นะฮะมีการผูกผ้าสวยงามนะฮะ
เสือเวลามาให้ไว้กางเกงอ่ะ
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะไปมอบน้ำปลาร้านะให้กับทางแม่ครัวนะคุณผู้ชมนะเรา นะได้รับ นะ การอนุโมทนาบุญนะจากคุณป้า สมพิษกาละจิตนะฮะมอบน้ำปลาร้าให้ทางนะโรงครัวที่วัดนะฮะยี่สิบสี่ขวดนะฮะ สาธุขอให้ป้าสมพิษ นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับเมื่อวานก็ร่วม นะติดต้นกันมาแล้วด้วยนะครับผมนะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่จะร่วมบุญมานะเพิ่มเติมหลังจากเมื่อวานนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มีการนะติดต้นกันแล้วนะก็วันพรุ่งนี้จะเป็นการต่อยอดนะสามารถนะติดต่อผ่านไลน์พี่เสือมานะตั้งแต่ นะตอนนี้จนถึงคืนนี้นะฮะขอเป็น แค่คืนนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะนะฮะ จะได้เตรียมเงินมาร่วม ติดต้นกัน ได้ไม่ใช่พูดผิดนะในการต่อยอดวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ อ๋อนี่มอบน้ำมอบ นะเครื่องดื่มนะฮะ
พ่อแม่เพชรสมร
อ๋อจากคุณแม่เพชรสมร
อันนี้ก็เอาน้ำสิบแพ็คแล้วก็น้ำโค้กมาร่วม ทำบุญ ลุงอนุวัฒน์เป็นผู้รับมอบ แล้วก็ส่งต่อไปที่ ที่วัด ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์จำปาดงเหนือ
จำปาดงว่ายังไงบ้านผมก็เอิ้นที่ประ
จากคุณแม่เพชรสมร
เออจริง
นะแล้วก็ คุณสำราญชัยเดชนะครับ
ครับ
จากอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราไปมอบน้ำปลาร้ากันนะครับ คุณป้าสมพิษกาลจิต มอบน้ำปลาร้า
อ่ะไปมอบ
อ่ะไพลินไปไปไปมอบไปด้วย
มอบครับ หาคนรับมอบเลยนะ
จ้า มา จ้า
<laughs>
แล้วให้เราเลย แล้วบอกโอเค
เอา
แล้วก็เทน้ำใส่
ถือ
เอาอีกเอานี่อีกนี่อีกเอานี่อีก
สมพิษค่ะ ขอบคุณคุณแม่สมพิษค่ะ
ทั้งหมดยี่สิบสี่ขวดครับ
วันนี้ตำทั้งวันเลยครับ
ตำทั้งวันเลยค่ะส้มตำอร่อย
<laughs>
ครับ
ตอนเย็น
อ่า
ตำตอนเช้าก็ตำ
ครับ
ครับ อันนี้
จักโลเท่าเลยค่อยบินมันอยู่เฮิรนค่อยบิน
โอ้อันนี้กำลัง ลาบหมูเหรอครับ
จะทำกับข้าว
ทำกับข้าวเย็นนี้
เย็นนี้จ้า
ครับ
ครับ
มีเมนูอะไรเนาะเย็นนี้เนี่ย
อันนี้เราเอาเอามาเฮ้ยสมมติปอกแป้งก็เหล่ามานะ
ยังไม่รู้เลยต้องถามนี่แหละแม่ครัวอยู่กันนี่แหละ
เอาเสื้ออีเนี้ยมันละ
ทำกับข้าวตอนเย็น
ครับ
แล้วอย่างกินยา
จะมานะมาถึงไหนแล้ว
ตอนเย็น
เดี๋ยวจะถามก่อนครับว่าเขามาถึงไหนแล้ว
เปรี้ยวหวาน
ขบวนเจ๊อมพร
ทำกับข้าวตอนเย็น
เห็นลงไลฟ์ไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน
เอามาซอยหั่นไว้ล้าง ตอนเย็น
โอ้ มะละกอมีเป็นครุครุมะกอก็มี
ก็เป็นคลุคลุ
อืม แล้วก็มีการตกแต่งนะฮะศาลานะครับผมนะฮะ ก็มีการผูกผ้านะครับผม มีอ่าปรำพิธีนะฮะ สำหรับ การทอดพระป่านะฮะ ต้องนับจากจำนวนนั่นแหละจำนวนอาสนะที่พระสงฆ์นั่งนั่งนับสิ
สิบสี่รูป
อ๋อพระสิบสี่รูปน่าจะมาจากหลายหมู่บ้านนะครับผมนะ ตอนนี้กลุ่มแม่บ้านก็กำลังเนี่ยนะฮะ บรรจงตกแต่งสุดฝีมือนะโอ้สวยงามมากเลยคุณผู้ชม นี่ โอ้นี่สีนี้เป็นลายธงชาติด้วยนี่ อืมเป็นผ้าขาวม้านะฮะตกแต่งสถานที่นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ เห็นบอกว่า หลังงานนะฮะหลังจบงานก็จะย้ายห้องน้ำออกไปนะฮะ แต่ตอนนี้ก็รองบอยู่ด้วยนะครับผมนะท่านที่ร่วมบุญมานะฮะ ถ้าสมมุตินะฮะว่าการก่อสร้างศาลาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วมีงบเหลือนะฮะ เราก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำห้องน้ำต่อเนาะนะครับผมนะตอนนี้คือห้องน้ำมีแค่นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเห็นบอกว่าจะมีโครงการย้ายห้องน้ำไปอยู่ด้านนู้นเนาะนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามากราบพระประธานก่อนมามา นี่นะฮะพระประธานของ นะแม่อัมพรนะฮะ แล้วก็คณะสายบุญนะครับผมนะครับ เอ๊ะมัน อ่ะมาเรามานั่งใกล้ๆมากราบพระแล้วก็เราหันหันหน้ามาหากล้องด้วยตอนจบ มาตรงนี้มานั่งตรงนี้ อืมโอเค กราบพร้อมกันหนึ่งสองสาม สามครั้งนะ แล้วก็หันหน้าไปหากล้อง แล้วก็พนมมือ แล้วก็นู่นก็ป้าที่บ้านทางนู้นด้วย อืม โอเค ไปทางนี้ โอเค เพลินเคยมาหรือยังที่นี่ เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม มาครั้งแรกนะฮะ เห็นว่าทางคณะเจ้าภาพนะฮะอาเอียมพรนะคุณเหนียวนึ่งนะครับ ก็กำลังเดินทางมากับนะทีมงานพี่อิสระนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงไหนแล้วครับ หืม อ๋อ ใหญ่มากป่ะไปดูป่ะต้นไผ่ โอ้ทำไมไม้ไผ่ใหญ่จังเลยอ่ะถ้าเอาไปทำข้าวหลามแล้วคงจะกินได้ทั้งวันแน่เลยอ่ะหนึ่งท่อนเนี่ย ป๊อด โอ้โหทำไมต้นไผ่ใจยังขนาดนี้ โอ้โห ป๊อดใหญ่มากๆเลยอ่ะ ป๊อด นู่นคุณผู้ชมดู ต้นไผ่สูงมากแล้วก็ใหญ่ด้วยนะนะครับ
เสือ
ครับ
ต้นนี้สูง
อืม มีแต่ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลย อืม
ไม่มีต้นไม้ ไม่มีต้นไม้เตี้ยๆบ้าง
ครับ อืม ผู้ใหญ่เทิด ผู้ใหญ่เหมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูแลนะ เตรียมความ เรียบร้อยนะฮะ
สวยงามมากเลย
ครับ
นี่พระพุทธรูป
คือพรุ่งนี้จะเริ่มสักกี่โมงเนาะ
ประมาณเจ็ดโมงครับ
มีตักบาตรด้วยไหมครับ
ครับมีตักบาตรอยู่ที่นี่ ก็เอานิมนต์พระมา
อ๋อ ครับ
มาตักบาตรอยู่ที่นี่แล้วก็ทำพิธี
ครับผมนะ ประมาณเจ็ดโมงนะฮะเราจะได้มาร่วมตักบาตรด้วยกันนะพรุ่งนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ครับเจ็ด หน่อยๆนี่แหละ
ครับ